ครูเอ๋ย เวลาการเคลื่อนผ่านย้ายสายใยกอนอประจักษ์ ดังใช่ลักปักลงผืนให้หมื่นคนพ้นแสงเมา ขัดความเขลาเบาเขียนใดไขส่องทางสว่างหุง หลานบ้านดอนห้องว่าลุง หลานบ้านลุมห้องว่าป้า ศิษย์ทั่วลาห้องว่าครู เปรียบเหือล่ำน้ำอยู่ ครูเป็นดังกำลังหลัก ปัญหาหนักพลักลงไหวใจแกงนึ่งขึงจนหอด ความภาคเพียรเขียนลงบอด หอดทางในหัวใจแกร่ง เปรียบยังแสงแง่งส่องลา ผ้าสิทธิ์ลวงพ้นบ่วงห้อย การเวลาว่าลวงคลอยห้อยล้านหักประจักษ์จิต ยังสถิตสำลิดผลสมน้ำครูผู้สอนเอื้อ แสงทองเจือเมื่อย่ามก่าวหกสิบยาวหนาวห่อนฟ้า หลายปีดักหักน้ำผ้าจวบจนว่าเกษียณบั่นสัมพันธ์เอื้อเกื้อคางาม ครูเอ๋ยให้เย็นใสได้ดังน้ำให้งามเด่นเป็นชัยลักษณ์ เหนื่อยมาหนักพักเด้อครูหมู่ศิษย์วันท่านอม มาไล่หอมพร้อมใจหมอบตอบแทนครูผู้เกื้อกอ เป็นดังแม่ดังพ่อ ศิษย์ขอย่อนอนบไว้บ่ไล่ล่างห่างครู สาธุเด้อความดีทำให้นำอยู่พลาครูอยู่เทียมศักดิ์ กราบลงตักหักลงฝังตั้งต่อครูผู้เติมแต้ม หอบสายแน่นแสนคำอ้างมอบทางครูผู้ตั้งเทียง ความดีคำให้นำเลี้ยง น้อมกายเพียงเสียงดังพร้อมวันท่านอมทรงย่อสแล้ว ครับสวัสดีนะครับสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หกนะครับ ผญาหวานพันสัญญาหักนะฉบับอีเกียแดงนะครับ เป็นกรอ่าเป็นกรวันทานอมต่อคู่นะครับ จากวันที่ภาคเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมินะครับเป็นกรที่พยายามเขียน มอบไปแด่ครูนะครับ ผมได้เขียนไว้มอบให้ทางครูบาอาจารย์เพิ่น ในมือที่เพิ่นเกษียณนะครับก็ส่งไปทางมอบทางไลน์หรือว่ามอบทาง ข้อความนะครับ ย่อไหว้ครู ผู้ที่เคยสั่งเคยสอนนะครับเป็นครูบาอาจารย์ที่สอนตั้งแต่ป หนึ่งนะครับ สอนป หนึ่ง เป็น กลอนนะครับ ก่อนมอบให้แด่คุณครูที่เฮาฮักนะครับครูนะครับก็เปรียบเสมือนเรือนะครับ เปรียบเสมือนเรือนำพานักเรียนนะครับไปส่งฮอดฝั่งนะครับหลายคนได้ดีบ่แม่นหลายคนได้ดีนะครับทุกคนนะครับ ได้ดีที่มีครูนะครับ ครูก็คือ เป็นถือว่าเป็นพ่อเป็นแม่นะครับในคนที่สองนะครับให้ความรู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้เฮานะครับ เมื่อเมื่อหนึ่งเนี่ยครู ท่านต้องเกษียณไปนะครับในวัยที่หกสิบปีจังซี่ครับก็เกษียณนะก็เป็นกรมอบให้แด่คุณครูนะครับ หลาย หลายคนนะครับ ได้ไปเป็นข้าราชการได้เป็นครูเป็นเจ้าเป็นนายนะครับอันนี้ก็ได้ดีย้อนมีครูเป็นคอยประสิทธิ์ประสาทวิชาให้นะครับ ผู้ใด เป็นศิษย์ที่ ยัง นอบ ย่องยังยังยกครูบาอาจารย์ไว้เหนือเกล้าเหนือหัวนะครับนี่ก็ถือว่า เส้นทางเดินก็ย่อมสิดีสิงามนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับเป็นกล ผญาร่วมสมัยสไตล์ผมนะครับ ก็ฝากไว้ในช่องทางของ YouTube นะครับออมสุข Family นะครับเป็นกล มอบให้แด่คุณครูที่เกษียณนะครับคุณครูของเฮานี่แหละครับ พยายามสิลงไว้เป็นในคลิปเป็น อี พี แต่ละ อี พี นะครับในบทกลผญานะครับพ้องได้ร่วม รักษาไว้ซอยกันนะครับเป็นกลผญาแต่งใหม่สไตล์ผมเอง จังใดได้ก็ขอบคุณที่ทุกการติดตามทุกการเบิ่งแยงนะครับ สำหรับท่านใดเข้ามาครับเข้ามาฟังหรือเข้ามาอย่างก็ อยากให้แต่งกลอย่างไว้ก็ลงไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผมก็สิพยายามนะครับพยายามแต่งใหม่ครับขึ้นมาใหม่เรื่อยๆนะครับเป็นกลอนสั้นๆครับเป็นผญาก้อม ผญาบ่ยาวปานใดนะครับ อันใดพอแต่งใดก็สิแต่งนะครับพอเว้าใดก็สิเว้านะครับก็เว้าบ่ทันเก่งจังว่านะครับ แต่ก็สิพยายาม ขอบคุณทุกการติดตามทุกการเบิ่งแยงนะครับคลิปนี้เป็น อี พี สั้นๆนะครับเนาะขอบคุณทุกขอบคุณหลายๆครับผม